ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถาบัน Pojacademy สถาบัน Pojacademy เรามีประสบการณ์ มามากกว่า ยี่สิบห้า ปี เกี่ยวกับปัญหาเรื่อง คู่ครองความรัก ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูก ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียน ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงาน และปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่อยู่หรือสังคม ซึ่งเราได้ตกผลึก นำมาสู่เป็นสถาบันตั้งเป็นสถาบัน Pojacademy เป็นสถาบันเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์ โดยใช้หลักการ หลักการที่หนึ่งเราใช้กฎโมเดล เรียกว่าเจ็ดโมเดลในการเปลี่ยนแปลงว่าสังคมนี้ มันมีหลักก็คือเจ็ดโมเดล มนุษย์มีเจ็ดประเภทเจ็ดโมเดล แต่ละโมเดลทำอะไร มันจะบ่งบอกถึงอาชีพการงานเรื่องลูกเรื่องคู่เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่ นี้เกี่ยวข้องกับเจ็ดโมเดลว่าคุณคือคนโมเดลอะไรนี่สำคัญมาก อันดับที่สองเป็นมิติเวลาเรา สรุปมนุษย์อยู่ในมิติเวลาในการเปลี่ยนแปลงมีอยู่เก้ามิติ เพราะยุคนี้ไม่ใช่ยุคนิสัยสันดานพฤติกรรมหรือความรู้เปลี่ยนคนให้เป็นคนเลวคนดีคนชั่วคนรวยคนจน แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์เปลี่ยนไปก็คือมิติเวลา ซึ่งวันนี้เราใช้ เครื่องมือสามเครื่องมือ หรือว่าเครื่องมือที่หนึ่งเรียกว่า Post Test เป็นเครื่องมือค้นหาโมเดลและมิติเวลาของคน ว่าปัญหาคุณอยู่ตรงไหนโดยใช้โปรแกรม ในการค้นหา บนเว็บไซต์ Pojacademy นี่คือหลักของการค้นหาเป็นโปรแกรม เป็นแพลตฟอร์มเป็นโปรแกรม เครื่องมือที่สองเรียกว่าเครื่องมือ Evaluation คือเครื่องมือประเมิน Test ประเมินผล จากประเมินโมเดลว่าคุณเป็นโมเดล อะไร และมิตินี้อยู่ในมิติอะไร นี้เลยการค้นหาปัญหาของมนุษย์ โดยประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วมีโค้ด และร่วมกับข้อมูลจาก เอ ไอ หรือให้ เอ ไอ ช่วยประเมินอ่านคำประเมิน นี่คือนวัตกรรมใหม่ อันดับที่สามเครื่องมือที่สามเรียกว่า Training Training คือคือระบบการอบรมชี้แนะ เพื่อนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง โดยใช้สามหลักสูตรมหัศจรรย์ในการเปลี่ยนก็คือหลักสูตรที่หนึ่งหลักสูตร จะเกิดจากคนเรา ทำผิดกฎห้าข้อแล้วว่าเราแก้ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเลือกคู่ผิดจะต้องแก้อย่างไรสองข้อที่สองเลือกมีลูกผิดข้อที่สามเลือกอาชีพผิดเลือกเรียนผิดข้อที่สี่เลือกอาชีพผิดข้อที่ห้าเลือกบ้านที่อยู่ผิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือต้นเหตุของปัญหาของสังคม เราใช้ หลักสูตรในการช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ หลักสูตรที่สองเขาเรียกว่าหลักสูตรสำหรับผู้บริหาร เราถึงก็ว่าหลักสูตรแก้ ปัญหา ผู้บริหารประเทศหรือผู้บริหารสังคมผู้บริหารกลุ่ม หลักสูตรที่สามเขาเรียกว่าหลักสูตรฝึกจิตเพื่อให้คนทำงานอย่างถูกต้อง นี่คือสามหลักสูตรในการเปลี่ยนแปลง สถาบันพุทธเรามีเป้าหมายก็คือแก้ปัญหาทุกๆปัญหาของสังคมเกิดจากคนเรา เลือกคู่ผิดใช่ไหมผิดโมเดลผิดมิติเวลา สอง มีลูกลูกคือเจ้ากรรมนายเวรมีลูกผิด ผิดกฎมิติเวลาทำให้เกิดปัญหามากมาย สามก็คือเรียนผิดก็คือเลือกเรียนผิดข้อที่สี่ก็เลือกอาชีพการงานผิดข้อที่ห้าเลือกบ้านที่อยู่ผิดนี่คือหลักของการ กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มอย่างเช่นทุกปัญหาเราแก้ที่ คนไม่มีคู่อยากมีคู่จะมีอย่างไรเราใช้พจน์เราใช้ Pojtest ในการค้นหา สองก็คือคนไม่มีลูกคน คนมีคู่ไม่มีคู่อยากมีคู่คนมีคู่แล้วคบอยู่แล้วแต่สับสนแล้วก็จะแก้ตามแก้และคนที่สามก็คือคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วทะเลาะกันบ่อยๆเราจะแก้ด้วยการค้นหาปัญหาว่าอยู่ตรงไหน นี่คือหลักของการแก้ซึ่งเราแก้ในเรื่องของเรื่องเรื่องคู่เลือกคู่ให้ถูกเลือกมีลูกให้ถูก เลือกอาชีพการงานเลือกเรียนให้ถูกเลือกอาชีพให้ถูกเลือกที่อยู่ให้ถูกโดยใช้เลือกให้ถูกกับโมเดล สองเลือกให้ถูกกับมิติเวลานี่คือปัญหาของสังคมมนุษย์โลกที่เกิดปัญหาปัจจุบันไม่ว่ามนุษยชาติไหน วันนี้เรามีนโยบายในการที่จะ สร้างโปรแกรม หรือแอปพลิเคชัน ให้ชาวโลกได้ไปใช้ณ บัดนี้เราได้ใช้ทดลองมาเกือบถึง สามสิบ ยี่สิบ ปี มีลูกศิษย์มากมาย ที่ได้ทดใช้และเราได้ใช้ วันนี้เราจึงนำเสนอแพลตฟอร์มนวัตกรรมแบบคนไทย เพื่อจะให้สู่ชาวโลกว่าปัญหาทุกปัญหาจะหมดไปจากโลกนี้ ในโลกนี้เขาเรียกว่าทุกปัญหาเกิดจากการมีคู่ผิดไหมเกิดการหย่าร้าง มีลูกก็ไม่ได้ดั่งใจ เรียนก็เดี๋ยวนี้ การเรียนแล้วตกงานเยอะมากมาย แล้วก็อาชีพการงานก็โดน disrupt มากมายแล้วจะต้องทำยังไงและที่อยู่ก็กลายเป็นมหาสังคมแตกแยกตั้งแต่การเมืองยันไปถึงสังคมโลกเกิดสงคราม วันนี้เราใช้แพลตฟอร์ม Pojtest เพื่อเข้าไปสู่แก้ปัญหาเหล่านี้ นี่คือหลักการ นโยบายของเราเนี่ยเราต้องการขายแพลตฟอร์มให้กับทั่วโลก อย่างเช่นระดับ คนครอบครัวระดับ เด็ก อย่างเช่นเด็กจะติดยาไม่ยาซึ่งมีคอร์สหลักสูตรในการแก้ปัญหามากมายที่เราทำไว้ และที่สำคัญยิ่งก็คือเรียนให้ถูก เรามี กลุ่มนี้และกลุ่มที่สำคัญกลุ่มอาชีพการงาน เลือกคนทำงานให้ถูกสร้างธุรกิจโมเดลให้ถูก นี่คือหลักการและก็เลือกที่อยู่ ไม่เกิดประเทศที่วุ่นวาย ไม่เกิดการแตกแยกสังคม และไม่เกิดสงคราม นี่คือหลักของการสร้างแพลตฟอร์ม โดยใช้โปรแกรม บัดนี้เราทำเว็บไซต์ สมบูรณ์แบบเว็บไซต์ หก เว็บไซต์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เว็บไซต์ที่หนึ่งเขาเรียกว่าเว็บไซต์ You Love หนึ่งร้อยแปด เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการ คู่ครองเลือกคู่ หรือบริหารคู่ อันดับที่สองก็คือ เว็บไซต์เกี่ยวกับลูกเขาเรียกว่า children หนึ่งร้อยแปด ดอท คอม เกี่ยวกับลูกมีลูกอย่างไงให้สัมพันธ์กับพ่อแม่ อันดับที่สามก็เราเว็บไซต์ที่สาม เว็บไซต์เกี่ยวกับการศึกษาคือ education หนึ่งร้อยแปด เป็นการเลือกเรียนให้ถูก เว็บไซต์ที่สี่ก็เรียกว่าเว็บไซต์ Job Work หนึ่งร้อยแปด เว็บไซต์เลือกอาชีพให้ถูกทำสร้างธุรกิจด้วยกฎโมเดล เว็บไซต์ที่ห้า เว็บไซต์มีบ้านเลือกสังคมให้ถูก เว็บไซต์ที่หก เว็บไซต์พบหมอ เราไม่ได้เป็นหมอรักษา แต่เรามีโปรแกรม ให้คนไปพบหมอแล้วหายสบายใจ นี่คือหลักของการ สร้าง นวัตกรรมใหม่ โดยใช้แพลตฟอร์ม มีโปรแกรมบนแพลตฟอร์ม เว็บไซต์ เรามีหลักสูตร มี test ในการค้นหา วันนี้จึงนำเสนอทางรอดทางออกของสังคมของประเทศของโลก ด้วย โอ้ย Pojacademy ดอท คอม แพลตฟอร์ม สวัสดีครับ